ต่อไปเป็นปัจจนิก สองโล คู่รูปากับธัมมา เปิดหนังสือ หลักสูตร ไปที่หน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม สันนิษฐานรูปาไม่เคยเกิด อันดับแรกก็ต้องเป็นภูมิที่ ใครใครก็ไม่เคยเกิด นั่นก็คือสุทธาวาสภูมิสองขา แล้วก็ตามด้วยภูมิที่ รูปาเกิดไม่ได้หรือกมดของรูปาก็ต้องได้แก่อรูปสองขา อรูปภูมิสองขาเป็นภูมิที่รูปาเกิดไม่ได้ตรงนี้เราจึงเขียนว่ากมดแปลว่า เกิดไม่ได้ จากนั้นสังสยะ ท่อนแรกต้องการองค์ธรรมที่ แต่ธรรมาเคยเกิด ก็กลับไปดูที่สันนิษฐานซึ่งมีให้เลือกอยู่สองภูมิคือสุทธาวาสสองขากับอรูปสองขา แต่เราต้องการภูมิที่ธรรมาเคยเกิดก็ต้องเป็นอรูปสองขา เราก็เขียนอรูปสองขาไว้ ส่วนคำว่ากมดตรงนี้ต้องวงเล็บไว้เพราะว่าไม่ใช่กมดของธรรมา แต่เป็นกมด ในฝั่งสันนิษฐานหรือของรูปา อรูปสองขาองค์ธรรมก็ได้แก่ติหนึ่งผลสี่ ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในอรูปภูมิกับอรูปภูมิสี่ จากนั้นเราก็ไปสังสยะท่อนที่สอง สังสยะท่อนที่สองต้องการองค์ธรรมที่ธรรมา ก็ไม่เคยเกิด พอกลับไปดูที่สันนิษฐาน ให้ไว้มีอยู่สองภูมิ เราก็จะเห็นได้ว่าภูมิที่ธรรมาก็ไม่เคยเกิดก็ต้องเป็นสุทธาวาสสองขาเราก็ดึงมา สุทธาวาสสองขา องค์ธรรมของสุทธาวาสสองขาก็ได้แก่อนาคามิผลบุคคลหนึ่งอรหัตผลบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในสุทธาวาสภูมิ กับสุทธาวาสภูมิห้า เกี่ยวกับองค์ธรรมก็จบแค่นี้ ต่อไปเราจะมาดูวิสัชนากัน เวลาดูวิสัชนาให้ดูผ่านองค์ธรรมที่เราหาไว้หรือเลือกไว้ ในแต่ละท่อน เช่นท่อนแรกหรือหมวดแรกเนี่ย องค์ธรรมได้อารูปสองขา อารูปสองขาหมายความว่ากำลังเกิดและกำลังตายในอารูป เมื่อเราคิดผ่านองค์ธรรมแบบนี้เราก็จะมองเห็น บาลีวิสัชนาทันทีว่า กำลังเกิดและกำลังตาย หรือเกิดอยู่ในอรูปภูมินั้น บาลีท่าน วิสัชนาว่าอย่างไร พอไปดูท่านวิสัชนาว่าอรูปานัง อรูปานังย่อมาจาก อรูปัง อุปปัชชันตานังกับอรูปาจวันตานัง ก็คือยุบรวม อรูปังอุปปัชชันตานังกับอรูปาจวันตานัง เข้าด้วยกันเป็นวิสัชนารวม เป็นวิสัชนาเดียวกัน ที่สื่อถึงอรูป สองขาหรือกำลังเกิดกำลังตายในอรูป แต่วิสัชนานี้เวลาท่านแปลท่านจะแปลว่า เกิดอยู่ในอรูปภูมิ คำว่าเกิดอยู่ในอรูปภูมิก็หมายความว่ากำลังเกิดและกำลังตายอยู่ในอรูปภูมิ อันนี้เป็นสำนวน คำแปลนะ ก็ให้เราเข้าใจว่า เกิดอยู่ในอรูปภูมินั้นหมายความว่ากำลังเกิดและกำลังตายอยู่ในอรูปภูมินั่นเอง ส่วนหมวดหลัง เมื่อเราดูองค์ธรรมซึ่งได้แก่สุทธาวาสสองขา สุทธาวาสสองขาก็คือกำลังเกิดและกำลังตายในสุทธาวาสภูมิ พอไปดูวิสัชนา ซึ่งท่านท่านวิสัชนาว่าสุทธาวาสานัง ก็ตรงกันพอดีว่า สุทธาวาสานังก็คือกำลังเกิดและกำลังตายในสุทธาวาสภูมิ หรือสุทธาวาสภูมิสองขา ซึ่งยุบรวม บาลี ขาเกิดและขาตายมาเป็น วิสัชนารวมวิสัชนาเดียวกันก็คือยุบรวมมาจากสุทธาวาสังอุปปชันตานังกับสุทธาวาเส ปรินิพพันตานัง ขาหน้ากับขาหลังขาเกิดกับขาปรินิพพานมายุบรวมเป็นสองขาก็จะออกมาเป็นวิสัชนาว่าสุทธาวาสานัง ดังนั้นสุทธาวาสานังจึงหมายถึง กำลังเกิดและกำลังตายในสุทธาวาสภูมิ หรือสุทธาวาสภูมิสองขา แม้เวลาแปลท่านจะแปลว่าเกิดอยู่ในสุทธาวาสภูมิก็ตามแต่ แต่ให้เราเข้าใจว่านั่นเป็นคำแปล ที่หมายถึงสุทธาวาสสองขา ที่หมายถึงกำลังเกิดและกำลังตาย หรือกำลังปรินิพพานอยู่ในสุทธาวาสภูมินั่นเอง ต่อไปเราก็จะมาอ่านพร้อมๆกัน เพื่อเป็นการ ฝึก คำว่าฝึกก็คือฝึกให้ได้ยิน ฝึกให้ได้เห็นตัวหนังสือ เวลาสอบ เราก็จะได้นึกออก นึกได้ มองเห็นภาพ สามารถที่จะตอบคำถามที่ท่านถามมา ได้ โดยไม่ยาก การฝึกก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันนะ แม้ช่วงนี้เราจะอยู่กันที่บ้าน แต่ว่า ต้องบอกว่ายังมีบุญพอที่จะ มีช่องทางในการศึกษา พระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากันอยู่ โดยระบบออนไลน์เช่นนี้ ดังนั้น เราอยู่ที่บ้าน เราก็สามารถที่จะ ใช้ ที่บ้านของเรา เป็นห้องเรียนธรรมะออนไลน์ไปในตัวได้เลย เราอย่าเข้าใจผิดคิดว่าอยู่ที่บ้านไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นไม่มีใครทราบ ว่าเรา ศึกษาหรือไม่ศึกษาว่าเราอ่านหรือไม่อ่านโดยเฉพาะ วิชาที่เราจะต้องสอบกัน อย่างชั้นมหาโทก็จะสอบในเดือนธันวา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ ถ้ามีการเตรียมตัว เช่น เปิดฟัง แล้วก็สวดตามว่าตามอ่านตามไปด้วย คนที่ได้คือเราเพราะเราฝึก ฝึกทั้งการอ่านตาม ฝึกทั้งการฟัง แล้วก็คู่ไหน ถ้าเห็นว่าสมควรจะทำเป็นการบ้านหรือฝึกเขียนไว้ก็จะบอก ไปในตัว ต่อไปเราก็จะมาอ่านพร้อมๆกัน ยัสสะยัตถะรูปายตนังนุปัชชิตถะ ตัสสะตัตถะธัมมายตนังนุปัชชิตถาติ รูปายตนะไม่เคยเกิดแก่บุคคลใดในภูมิใด ธัมมายตนะก็ไม่เคยเกิดแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหม วิสัชนา อรูปานังเตสังตัตถะ รูปายตนังนุปัชชิตถะโนจะเตสังตัตถะธัมมายตนังนุปัชชิตถะ สุทธาวาสานังเตสังตัตถะ รูปายตนันจะนุปัชชิตถะธัมมายตนันจะนุปัชชิตถะ เมื่อบุคคลเหล่านั้นเกิดอยู่ในอรูปภูมิในภูมินั้น รูปายตนะไม่เคยเกิดแต่ธัมมายตนะเคยเกิดแก่บุคคลเหล่านั้นในภูมินั้น เมื่อบุคคลเหล่านั้นเกิดอยู่ในสุทธาวาสภูมิ ในภูมินั้นรูปายตนะก็ไม่เคยเกิดธัมมายตนะก็ไม่เคยเกิด องค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ ติเหตุกะปุถุชนหนึ่งผลบุคคลสี่ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในอรูปภูมิ กับอรูปภูมิสี่ และ อนาคามิผลบุคคลหนึ่งอรหัตผลบุคคลหนึ่ง ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในสุทธาวาสภูมิ กับสุทธาวาสภูมิห้า องค์ธรรมของสังสยบทได้แก่องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้น